ได้รับทราบทั้งคณะครับ
แล้วท่านบอกไหมครับว่าท่านจะดำเนินการต่อไปอย่างไรเมื่อได้ยินข้อเท็จจริงจากทางเราแล้ว
ท่านได้ฟังปัญหาและอุปสรรคของเราแล้วเนี่ยนะครับท่านเองก็
ค่ะ
เห็นว่าเป็นความเดือดร้อนของสหกรณ์ทั้ง4แห่งในจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
นะครับแล้วก็รีบดำเนินการนะท่านก็รีบดำเนินการวันนี้เช่นเดียวกันครับท่านเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมาธิการคณะใหญ่
ค่ะ
นะครับเอาเรื่องของเราเข้าสู่กระบวนการหารือว่าจะหาหนทางช่วยเหลือดูแลแก้ไขอย่างไร
อืม
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความ สบายใจอีกเปราะหนึ่งของสหกรณ์ทั้ง4แห่งนะครับที่ทำให้สถานการณ์ขณะนี้
ค่ะ
ทำให้เรามีพลังใจเกิดขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
หลังจากที่ได้มาออกไทย PBS เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะยินดีนะคะคืออย่างที่เรียนนะคะอาจารย์เจษฎาครับเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ออกอากาศกันเนี่ยตอนนั้นดิฉันจำได้ว่ายอดเงินที่เป็นหนี้เขาเนี่ย45 ล้านนะฮะแต่วันนี้นะคะทางท่านผู้จัดการมงคลบอกว่าหนี้เพิ่ม
ครับ
จาก 45 ล้านเป็น
52
52 ล้านเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 7 ล้านในช่วงระยะเวลาแค่ประมาณ 3-4 เดือนเองนะคะ
ครับ
ตรงนี้เรียนถามอาจารย์เจษฎาเลยสภาทนายความเราเข้าไปช่วยเหลือดูแลยังไงบ้างแล้วก็หนี้เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยทำยังไงดีคะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็ต้องมามองว่าในตัวความเดือดร้อนของประชาชนในกลุ่มเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
เขาเดือดร้อนในเรื่องการขาดน้ำไว้สำหรับอุปโภคบริโภค
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็แก้ไขปัญหาก็คือตั้งสหกรณ์ขึ้นมา
ค่ะ
ในการเป็นสหกรณ์เนี่ยเป็น นิติบุคคลประเภทที่ไม่ได้มุ่งค้ากำไร
ค่ะ
นะฮะแล้วให้ใช้บริการเฉพาะกับสมาชิกเท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันมองได้ว่าการที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในกลุ่มเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่บอกว่าไม่ควรจะต้องไปเสียค่าน้ำมากมายถึงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะเรียกเงินมาแค่นี้ก็ไม่มีทางที่จะไปจ่ายได้
ถูก
ตอนนี้เราก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมานะฮะนโยบายก็คงมีอยู่2ทาง
หนึ่ง
หนึ่งถ้าเราเป็นคนไปฟ้องเขาเอง นะฮะฟ้องให้เพิกถอนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะต้องไปเสียเงินค่าธรรมเนียมค่าขึ้นศาลนะฮะอันที่สองก็คือรอให้เขาฟ้องเราแล้วเราไปสู้คดี
อืม
แต่อันนี้เราไม่ต้องไปเสียเงินค่าธรรมเนียมเพราะนั้นก็เดี๋ยวก็
ค่ะ
ในขณะที่เขากำลังดำเนินการเพื่อจะผลักดันให้ทางฝ่ายนโยบายมาช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เราก็รอส่วนนี้ไปด้วยแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ฟ้องมาเราก็ไปสู้คดีกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าในแนวทางที่เห็นเป็นรูปธรรมก็สภาทนายความเข้ามาช่วยเหลืออยู่แล้วแต่ยังไม่ฟ้องก่อนแน่นอนนะคะรอจนกว่าเขาจะฟ้องเรามาแล้วค่อยว่ากันกับส่วนที่สองก็คือทางคณะกรรมการ
ครับ
การมาธิการ
กรรมาธิการ ที่จะกำลังหาวิธีช่วยเหลือกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าในความต้องการเนี่ยนะถ้าหากเป็นไปได้ถามทางท่านผู้จัดการมงคลนะฮะ
ครับ
อยากให้มีการดำเนินการอะไรที่เกิดขึ้นโดยด่วนตอนนี้
จริงๆแล้วผมอยากจะยกเว้นฮะ
ขอยกเว้นเลย
ครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
ทั้ง52ล้านเลย
ครับ
เพราะ
เพราะว่าถ้าดำเนินการต่อไปข้างหน้าอย่างเงี้ยผมจะต้องถึง100แน่ฮะ
เพราะยังไงผมก็ไม่มีเงินตัดต้นอยู่แล้ว
นี่ ครับฮะ
อื
จริงๆแล้วคณะอนุกรรมการที่ผมไปที่วันที่21นะฮะไปให้ข้อมูลผมก็เล่าข้อเท็จจริงให้กรรมาธิการฟังหมด
ม ค่ะ
กรรมาธิการก็เห็นใจผมเองก็น้อยใจเน้นสหกรณ์ลงทุนเองบริหารเองช่วยเหลือรัฐด้วย
อืม
แต่กลับมาเก็บกับผมเนี่ย
ค่ะ
และส่วนหนึ่งเจ้าที่ของรัฐเองเนี่ยควรจะชี้แจงบอกกล่าวให้เราทราบสักนิดนึงนะต่อไปนี้นะเราจะเก็บค่ารักน้ำเราก็ถึงจะ มันได้ผลักภาระไปให้กับผู้บริโภคได้
ค่ะ
นี่เราไม่ผลักเราไม่ทำเลยเราถือว่าความไม่เป็นธรรมไม่ต้องเรารับตรงนี้ไป
ค่ะ
เราเพื่อขอความเป็นธรรมแค่นั้นเอง
ค่ะเข้าใจ
และอนุกรรมการผมก็ยังนำเสนอก็ส่วนหนึ่งว่าถ้าเราคุยกันอย่างนี้เราอาจจะไม่ชัดเจนก็เชิญท่านประธานบุญส่งฮะให้ท่านเอาคณะไปพื้นที่จริงๆเลยไปดูสภาพความเป็นจริงเลยว่าที่เราบริการเราดูแลประชาชนมันเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะเข้าใจคือเรื่องนี้เรื่องของการเก็บค่าอนุรักษ์น้ำบาดาลต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่าไม่ได้อยู่ในความดูแลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลอย่างเดียวก็คือเขามีเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่มีกฎหมายของเขาเฉพาะด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เจษฎานะคะแล้วก็เดี๋ยวในเรื่องนี้เราจะพูดคุยกันต่อนะคะว่าถ้าหากว่าแนวทางที่จะแก้ไขนะคะอย่างที่ทางผู้จัดการมงคลบอกว่าอยากให้ยกให้หมดเลยเนี่ยถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันต้องมีการแก้ที่ไหนแก้ยังไงบ้างเดี๋ยวจะให้อาจารย์เจษฎาช่วยอธิบาย
ครับ ใช่ ครับ
นะคะเพราะดิฉันเชื่อว่าในหลายพื้นที่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าอนุรักษ์น้ำบาดาลนี้เหมือนกัน
ครับ
นะคะเราจะมาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้หลังข่าว 15 นาฬิกาค่ะ